สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็มาดู นะฮะ เหรียญ ท่านหลวงปู่มั่นนะครับ ภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่ ภาษากรรมฐานนะครับ หลังพระอาจารย์เสานะฮะ กตสีโลนะฮะ พระเกจิอาจารย์นะฮะพระเถระ ที่ท่านมี ปฏิปทาที่ดีมากนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เนี่ย เป็นเหรียญน่าจะอยู่ประมาณปี 2514 นะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากผมชอบนะครับเพราะว่า พระอาจารย์มั่นและพระอาจารย์เสาเนี่ย ท่านเป็นพระสายปฏิบัติสายกรรมฐานนะฮะ ระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากเลยนะครับ ผมเคยอ่านประวัติแล้วก็เคยดู นะฮะเหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ เขาบอกว่าเหรียญนี้ ท่านพระ อาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับเป็นท่านเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ก็ยังเตือนเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็โควิด -19 ระบาดหนัก นะฮะ แล้วก็สภาพอากาศก็รู้สึกจะแปรปรวนกัน ได้ข่าวว่าทางภาคเหนืออีสานอากาศอุณหภูมิลดลงนะฮะแม้ อากาศหนาวเย็นฝนตก เจอเข้าไปหลาย หลายรูปเลยรูปแบบนี้นะฮะเขาเรียกว่า ธรรมชาติเราไป กำหนดไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่เหนือการกำหนดกฎเกณฑ์ของเรา มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปบอกล่วงหน้าได้ นะครับ แต่สิ่งที่ท่านสามารถที่จะกำหนดได้ และควบคุมมันได้ก็คือตัวของเราเองท่านจะควบคุมยังไงให้ตัวเรา อยู่ในศีล อยู่ในธรรมแต่ปฏิบัติตัว เป็นคนดี ดีอันดับแรกเนี่ย ท่านไม่ต้องไปทำดีกับใครนะดีกับพ่อกับแม่ดีกับบุพการี ดีกับ คนที่มีพระคุณต่อท่านนะครับ แค่นี้ท่านก็ ใจท่านก็เป็นสุขแหละ อันดับ ส่วนต่อไป ท่านจะดีกับใครยังไง ก็ ค่อยๆทำไปนะครับแต่ผมฝากไว้ว่าสิ่งแรกก็คือหนึ่งแหละกับพ่อกับแม่บิดามารดา แล้วก็ดีกับตัวเองนะฮะ ตัวท่านเองเนี่ยท่านต้องรู้ ท่านกำหนดได้ท่านจะประพฤติตนยังไง นะฮะ จะทำยังไงให้ตัวเองหลุดพ้นจากความ เขาเรียกอะไรความไม่สบายใจ ท่านก็ สามารถที่จะคุมตัวเองควบคุมตัวเองได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็อยากฝากไว้นะครับว่า เมื่อมันมี สิ่งที่เราคุมมันไม่ได้เนี่ย ควบคุมมันไม่ได้ เราก็ต้องควบคุมตัวเราเองดูแลตัวเราเองดูแลครอบครัวของเราเอง นะครับ อย่าหวังไปพึ่งกับคนใดคนหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง นะฮะ ท่านต้องพึ่งตัวท่านเองผมทุกวันนี้ ผมพอใจในสิ่งที่ผมมีอยู่ผมพอใจในสิ่งที่ผมทำอยู่ ผมทำแล้วผมไม่เบียดเบียนใครผมทำแล้วผมปฏิบัติแล้วผมมีความสุข นะครับผมก็ทำ เหมือนตรงนี้ทุกครั้งที่ผมทำคลิปผมก็จะ อยากให้ท่านได้รู้เห็นพระอาจารย์เห็นเหรียญต่างๆเห็นอาจารย์องค์นั้นอันนี้ท่านก็จะได้ดูแล้วก็ได้ฟังผมบ่นไปพูดไปแนะนำไป เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับ ในการนำไปใช้นำไปปฏิบัติ กับตัวท่านเองกับครอบครัวท่านเอง นะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนดีผมก็ไม่ใช่เป็นคนเก่ง แต่ ทุกคนเป็นคนเก่งเป็นคนดีได้ ทุกคน สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมด้วยความสบายใจได้ ฉะนั้นท่านก็ต้อง ยึดมั่นปฏิบัติตนให้เป็นคนดีไม่เบียดเบียนไม่ไปรังแกใครไม่ไปเอาเปรียบใคร อยู่ในสิ่งที่ตัวเองควรอยู่ทำในสิ่งที่ตัวเองควรทำเท่านั้นก็พอแล้วครับ อย่าคิดเกินตัวเองคิดในเกินกำลังที่ตัวเองมีอย่าคิดทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่า ตัวเองทำไม่ไหว วันหนึ่งถ้าตัวเอาชีวิตตัวเราเหมือนกันไปเทียบกับคนที่เหนือกว่าเราดีกว่าเราหรือ ยิ่งใหญ่กว่าเรา แล้วเราก็อยากจะทำให้ได้เหมือนเขาอย่างง้นอย่างนี้นั่นแหละครับมันเป็นความทุกข์ แสดงว่าท่านยัง อยากจะชนะคนอื่นยังอยากจะอยากได้อยากมี ท่านไม่รู้จักตัวท่านเองท่านก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านรู้จักตัวท่านเองเหมือนพระท่านอาจารย์มั่นนะท่านไม่หวังไม่อยากได้ท่านไม่เคยไปสร้างอะไรขึ้นมาให้มันเดือดร้อนพระ ที่ปฏิบัติคือพอแล้วอยู่ได้แค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าทุกคนรู้จักคำว่าพอรู้จักคำว่าพอดี รู้จักคำว่า เห็นสมควรอะไรนะฮะก็หยุด นะครับก็หยุด และใจท่านก็จะสบาย ชีวิตท่านก็จะมีแต่ความสุข นะครับก็ฝาก เพื่อนๆที่รับชมคลิปของผมแต่ละคลิปนะครับก็นำไปคิดดูแล้วก็ จะทำปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันอยู่ที่ตัวท่านเอง นะครับอยู่ที่ ท่านเห็นว่าดีก็ทำไม่ดีก็จะทำไม่บังคับไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำไมต้องทำอย่างง้นอย่างนี้ ชีวิตของคนอย่าให้ใครมาบังคับ เรากำหนดตัวเราเองได้ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามคลิปผมมาตลอดนะครับ ผมก็จะ ทำและก็นำเหรียญ พระคณาจารย์ต่างๆมาให้พวกท่านได้ชมกันให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการไปหาสะสมพระเครื่อง นะฮะ เอาไว้ติดตัวไว้บูชานะครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ